สวัสดีครับ ผมเพชร สำหรับรถผมเป็น All New ตัว สองพันสิบเจ็ด มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ได้มีการตกแต่งข้างนอกก็มีแก้มคาร์บอน มีล้อเวล ขอบ สิบแปด จัดทรง เปลี่ยนโช้คอะไรพวกนี้ แล้วก็แปลงหน้าเป็น สองพันยี่สิบ ครับสำหรับภายในก็มีไม่เยอะ เพราะว่าเป็นรถใช้งานเอาไว้ส่งเกียร์ประกอบเกียร์ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีแค่พวงมาลัย drifting โมโม่แท้อันหนึ่งแล้วก็เป็นวัด boost แค่นั้นแหละครับ สำหรับในห้องเครื่องก็มีระบบน้ำมัน regulate ถัง A อะไรพวกนี้แล้วก็มีหม้อน้ำปีเนียมใบเล็ก แล้วก็อินเตอร์ สาม นิ้วเทอร์โบ เอฟ ห้า หัวฉีด เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ มีข้อดำ สองพันห้าร้อย แล้วก็ก้านซิ่งของ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ แล้วก็ทำฝาสูบเปิด port เจบาเจวาลอะไรปกติ แล้วก็มีเกียร์ที่ได้เรียงใหม่เป็น ไส้ โอ เอส ครับคันนี้ก็ได้มีการปรับแต่งจากจูนไบโอสเป็นไฟล์ Standalone ขับขี่สนุกใช้งานง่ายครับทุกวันนี้